จากตัวละครสุดเกรียนใน comic มาสู่ตัวละครที่เกรียนยิ่งกว่าในจอภาพยนตร์ จะน่าสนใจมากแค่ไหน ติดตามกันได้ใน รายการ Ten Review ฮึบ deadpool นักสู้พันธุ์เกรียน รีวิวเสียงภาษาไทยโดย tenstudio โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นการนำเสนอของฮีโร่ที่สุดจะกวนตีนนะครับ แต่ว่าถึงแม้ในโปสเตอร์เนี่ยจะเขียนคำว่าเกรียนก็เหอะนะ แต่ผมว่าควรจะใช้คำว่ากวนตีนกับแม่งมากกว่า เพราะแม่งกวนตีนทั้งเรื่องจริงๆ โดยตัวหนังเนี่ยจะแบ่งฉากเป็นสองฉากใหญ่ๆก็คือฉากที่เป็นเวดวิลสันกับฉากที่เป็น deadpool ซึ่งจะเป็นการเล่ากลับไปกลับมาระหว่างสองฉากนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งที่เราดูหนังอยู่เนี่ยแล้วมันเกิดตัดฉากขึ้นมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าตามอารมณ์หนังไม่ทันบ้างนะครับสองฉากเนี่ยมีอารมณ์ที่แตกต่างกันพอสมควร บางทีเราอาจจะดูเอ่อ deadpool เนี่ยแอคชั่นสุดตีนเลย แล้วอยู่ๆก็มาเป็นเล่าชีวิตของตัวเองอะครับบางทีก็อาจจะตามอารมณ์หนังไม่ทันบ้างนะครับ แล้วก็กลับมาใหม่กำลังเศร้าแล้วก็กลับมาเป็นแบบแอคชั่นสุดตีนอีก ก็บอกตรงๆนะฮะในช่วงแรกก็ตามหนังไม่ทันพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังสนุกอยู่นะครับ ก็ยังตามได้ไม่ได้มีผลต่อตัวเนื้อเรื่องหรือความสนุกในหนังมากเสียเท่าไหร่นะฮะอาจจะตามไม่ทันเล็กน้อยก็เท่านั้นเองครับ แล้วถ้าใครต้องการหวังว่าหนังเรื่องนี้จะมีบทที่ออกมาดี ความจริงแล้วบทของหนังเรื่องนี้ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นแบบบทหนังฮีโร่ตลาดตลาดธรรมดานะครับ แต่ถึงแม้ในเนื้อหาเนี่ยอาจจะเป็นแบบไม่มีอะไรเลยก็จริง แต่ว่า เสน่ห์ของในตัว deadpool เนี่ยออกมาเต็มฮะทำให้เรารู้สึกว่ามองข้ามตัวบทหนังไปเลย รู้สึกว่าเราจะโฟกัสแค่ตัว deadpool นะฮะทำให้เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สนุกทั้งๆที่บทไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าเสน่ห์มันแบบสุดๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่สุดจะกวนตีนนะฮะความหื่นความบ้าของ deadpool เนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบว่าหลงรักไอ้บ้าเนี่ยไปแล้วอะฮะคือแบบดูแล้วอื้อหือขำไม่ทั้งเรื่องเลยจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็การนำเสนอมุกหรือการล้อเลียนการจิกกัดเนี่ยก็สามารถสอดแทรกแล้วก็ใส่ในเนื้อหามาอย่างดีนะฮะแล้วถ้าหากใครมีโอกาสได้ดูแบบพากย์ไทยเนี่ยก็จะทำให้เราได้เปรียบกว่าดูแบบซาวแท็กนะฮะเพราะว่ามุกส่วนใหญ่ที่ใส่มาในหนังเนี่ยจะเป็นมุกแบบฝรั่งดูแล้วเขาเข้าใจนะฮะแต่ว่าส่วนเรามาดูเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ get บ้าง แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสได้ดูแบบพากย์ไทยนะฮะเราก็จะแบบ เขาจะแปลมุกแบบแปลมุกออกมาได้ดีนะครับแปลมุกแบบฝรั่งฝรั่งให้เป็นแบบไทยได้เลยนะครับแล้วก็น้าติ่งของพันธมิตรเนี่ยมาพากย์นะฮะก็สามารถทำได้ดีนะครับฮามากบอกเลยฮาจริงๆแนะนำให้ไปดูพากย์ไทยนะฮะแล้วถ้าเขาบอกกันว่า deadpool เนี่ยเป็นหนังรัก เอิม มันก็เป็นหนังรักจริงๆนะฮะแต่ออกจะซาดิสไปนิดนึงนะครับ <laughs> เราลองมาดูข้อดีข้อเสียของหนังเรื่องนี้บ้างนะฮะข้อดีที่ผมเจอเลยนะข้อที่หนึ่งนะครับถ้าใครเป็นแฟน deadpool เนี่ยทุกคนก็คงจะชอบหนังเรื่องนี้มากๆนะครับเพราะว่า deadpool เนี่ยคือ deadpool ใน comic เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกรียนแตกเหมือนกันเป๊ะเลยฮะเกรียนชิบหายเลยครับไม่ใช่แบบในเอ่อ Wolverine Origins นะฮะที่แบบมีดาบคาตานะงอกมาจากมือนะฮะแล้วก็ถูกเย็บปากอีกแล้วก็หัวโล้นอีกนะฮะโอ้โห แต่ใน comic มันก็หัวโล้นไม่ใช่เหรอวะ ขออภัยให้ใน comic ก็หัวโล้นอยู่แล้วนะครับ <laughs> เออแต่ว่าแบบฟ็อกทำเละมากอะสงสาร deadpool เลยว่าทำอย่างนี้วะ แล้วแกก็ปล่อยหนังเอามาใหม่นะฮะ โดยความจริงแล้วนะฮะตัวฟ็อกเองเนี่ยไม่ได้มีโปรเจกต์ที่ทำ deadpool เป็นหนังเดี่ยวนะครับ แต่ว่ามีมีการหลุดของตัว footage นะฮะในการถ่ายเล่นๆบาลานุภาพแห่งชาวเน็ตนะฮะก็พากันดันจนฟ็อกเปิดไฟเขียวจนได้ไลอันเรโนก็สามารถแสดงให้สมบทบาทการเป็น deadpool ได้อย่างดิบดีนะฮะ เรารู้สึกว่าเรา ดูเขาเป็น deadpool อยู่จริงๆนะฮะ ดูเขาเป็นเวดวิลสันกันอยู่จริงๆเลยนะครับ ส่วนข้อดีข้อที่สองก็คือหนัง deadpool เนี่ยเป็นหนังที่แบบสุดทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัก เรื่องเซ็ก เรื่องแอคชั่น ก็สุดตีนจริงๆนะฮะ แล้วก็เรื่องมุกที่สอดแทรกเข้ามาก็สามารถทำได้ดีพอสมควรเลยครับ ข้อดีข้อที่สามนะฮะ ตัวละครทุกตัวในหนังเนี่ยถูกสร้างเพื่อมาให้แม่งมากวนตีนใส่นะฮะ ซึ่งมันลงตัวมากครับ คือแบบลงตัวสุดๆอะตบมุกกันแบบฮาสัตว์เลยนะฮะ แต่บางทีไม่มีใครตบมุกมันตบคนเดียวมันก็ยังฮาเลยไอ deadpool เนี่ย ส่วนตัวของ ซี จี ไอ เนี่ยก็สามารถทำได้ดีในทุกช็อตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแอคชั่นหรือฉากสุดท้ายที่อาจจะเป็นสเกลใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ตัว ซี จี ไอ ที่แสดงต่อหน้าของ deadpool เองด้วยนะฮะ ก็สามารถทำได้อย่างดิบดีนะครับ ส่วน budget ของหนังเรื่องนี้แค่ประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านเองใช่ไหมฮะ ก็สามารถ ห้าสิบ ล้านเนี่ยใช้คุ้มนะฮะ แล้วรู้สึกว่าเกิน ห้าสิบ ล้านเนี่ยโปรเจกต์เนี่ย แต่ว่าคือสิ่งที่ได้กลับคืนมาคือมันคุ้มจริงๆนะฮะ โอเคแล้วครับ เราได้ฟังข้อดีของหนังเรื่องนี้แล้วนะฮะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็ยังมีข้อเสียในอีกหลายๆด้านนะฮะ ข้อที่หนึ่งก็คือบทครับ บทของหนังเรื่องนี้ยังดูไม่มีอะไรฮะ ยังดูธรรมดาไปเป็นหนังฮีโร่ตลาดตลาดธรรมดานะครับ ถ้าไม่มี deadpool คือหนังเรื่องนี้ก่อยไปเลยนะฮะ มันจะไม่สนุกเลย แต่ว่าพอมี deadpool เนี่ย เสน่ห์ของมันเนี่ยลบล้างเรื่องบทในหัวผมไปเลย แต่ว่ามันก็ถือเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะ ส่วนข้อที่สองเว้ย คือแบบการตัดบทกลับไปกลับมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราตามหนังไม่ทันนะหมายถึงตามอารมณ์หนังไม่ทัน คือแบบ อีกฉากนึงก็เป็นแบบบู๊ล้างผลาญ อีกฉากนึงก็เป็นแบบ เออหนังชีวิตของเวดวิลสันไปเฉยเลยนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะดูขัดจังหวะไปบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลต่อหนังมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็ยังถือเป็นข้อเสียอยู่ครับ ส่วนข้อสามเนี่ยเป็นสเกลของหนังในตอนจบนะฮะ คือแบบ จำเป็นเหรอขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องแบบปิดใหญ่ขนาดนั้นเลยแบบโอ้โหฟ้าถล่มดินทลายนะฮะทำไมต้องทำขนาดนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันขึ้นสเกลไปใหญ่พอสมควรทำให้เรารู้สึกว่า เออขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าก็เป็นประเด็นที่ไม่ได้ เอาพูดเฉยๆแล้วกันนะฮะไม่หักคะแนนเพราะว่าจุดนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าก็ เออช่างมันเถอะ สรุปแล้วหนังเรื่องนี้โดยรวมก็เป็นหนังที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะไม่ควรพลาดนะครับ แต่ว่าถ้า มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยฉากเซ็กมาเต็มนะฮะคำหยาบก็มาเต็มความรุนแรงก็มาเต็มนะฮะแต่ว่าคนพูดได้เพิ่งอายุ สิบสี่ เลยนะ <laughs> แต่ว่ายังเสือกไปดูนะครับ แล้วก็สรุปแล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยฮะถ้าจะให้คะแนนก็ประมาณนี้ฮะเก้าคะแนนให้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเก้าคะแนนเนี่ยมาจากอีบ้า deadpool คนเดียวเลยฮะสนุกครับชอบมากเลยหนังเรื่องนี้ การใส่ปู่สแตนลีแบบ cameo นี่ก็สามารถทำได้แบบ perfect มากนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะชมเรื่องเอ่ออะไรนะ end credit นะฮะเป็น end credit ที่ธรรมดาธรรมดาที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราเราคุ้มกับการที่ต้องมานั่งรอรายชื่อขึ้นนะฮะรู้สึกว่า เออ นี่แหละสิ่งที่กูรอคอยแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มมากนะฮะแล้วก็ชอบมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากทุกคนนะฮะว่านี่คือการรีวิวครั้งแรกนะครับ ถ้าหากเกิดผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเสียงตอนนี้ผมไม่สบายนะฮะ ก็เลยยังเสียงแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมแปรงฟันนะนอนหลับฝันดี เป็นครั้งสุดท้าย ก็ได้ไอ้ดู ไปลุยกันเลย เป็นครั้งสุดท้ายนะ